คือแอน ชิลีกำลังจะเข้าห้องดำแล้วค่ะแม่ แม่มีความคิดเห็นยังไงคะ
เตรียมกิฟต์ค่ะ เราพูดอะไรไม่ถูกแล้วเราแบบเตรียมกิฟต์อย่างเดียวนะคะ บอกน้องแค่นี้เองว่าไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ เตรียมกิฟต์ค่ะ ยังไงก็ตามน้องเขาแบบว่า ตือมั่นใจค่ะ เพราะว่าจากการที่ได้รู้จักน้องเขาเนี่ยก็ ถือว่าน้องเขาเป็นคนที่หนึ่งคือเขาเป็นธรรมชาติที่สุดเลยคือ ตั้งแต่ตือเคยเห็นแบบว่าน้องๆที่แบบว่าเข้าประกวดมา คือ MUT คนนี้ตือรู้สึกว่าเขาเป็นดูเป็นธรรมชาติ แล้วเขาเป็นตัวตนที่ถูกต้องของเขาเลย เขาเป็นตัวตนของเขา แล้วก็ตือว่าใครเห็นก็ต้องรัก แล้วคนอยู่รอบข้างทุกคนรักเขาหมด คือจริงๆ อย่างที่บอกว่าจริง ๆ การดูแลสุขภาพเนี่ยคือ คุณต้องดูแลตัวเองในเวลาที่คุณยังไม่ป่วย มันเหมือนการออมสุขภาพที่ดี แล้วก็การออมสุขภาพที่ดี มันก็จะทำให้เราเวลาเราป่วยหรืออะไร เราก็สามารถที่จะ มีแบบว่ามีวิตามินมีอะไรมีสุขภาพที่ดีมาเหมือนมาสู้กับโรคอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณหมอที่นี่แนะนำแล้วก็การดูแล ในเรื่องของการดูแลที่ถึงเรื่องของเซลล์เลยอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาตรวจเรื่องเซลล์เลยเขาไม่ได้ตรวจแบบว่าอะไรที่มันแบบว่าภายนอก แต่เขาคือตรวจลึกมากเลย และให้คำแนะนำที่ดี อันนี้ขอแนะนำเลยว่าจริง ๆ แล้วการสะสมสุขภาพเนี่ย มันสำคัญมากกว่าการสะสมเงินอีกอะตือว่า
เพราะว่าสุขภาพเราหาซื้อไม่ได้
ถูกต้องค่ะเงินยังหาได้เนาะแต่สุขภาพนี่คือถ้าไม่รีบสะสมตอนนี้ และยิ่งพวกคุณแบบน้องๆทุกคนเนี่ยถ้าแบบว่าในวัยเด็กเนี่ยถ้าสะสมได้มันมีภูมิคุ้มกันไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันจะดีมากเลย
แล้ววันนี้นะคะ คือแอน ชิลีกำลังจะเข้าห้องดำแล้วค่ะแม่ แม่มีความคิดเห็นยังไงคะ
เตรียมกิฟต์ค่ะ เราพูดอะไรไม่ถูกแล้วเราแบบเตรียมกิฟต์อย่างเดียวนะคะ บอกน้องแค่นี้เองว่าไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ เตรียมกิฟต์ค่ะ
ยังไงอะแม่
ก็เตรียมกิฟต์เสียบผมมาเตรียมกิฟต์ไว้ล็อกมงแล้ว เตรียมกิฟต์เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่ายังไงก็ตามน้องเขาแบบว่า ตือมั่นใจค่ะ เพราะว่าจากการที่ได้รู้จักน้องเขาเนี่ยก็ ถือว่าน้องเขาเป็นคนที่หนึ่งคือเขาเป็นธรรมชาติที่สุดเลยคือ ตั้งแต่ตือเคยเห็นแบบว่าน้องๆที่แบบว่าเข้าประกวดมา คือ MUT คนนี้ตือรู้สึกว่าเขาเป็นดูเป็นธรรมชาติ แล้วเขาเป็นตัวตนที่ถูกต้องของเขาเลย เขาเป็นตัวตนของเขา แล้วก็ตือว่าใครเห็นก็ต้องรัก แล้วคนอยู่รอบข้างทุกคนรักเขาหมดนะอันนี้คือสิ่งที่ตือรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบ ผู้หญิงอะไรอะทำให้เราแบบว่าหลงรักได้ตลอดเวลา แล้วเวลาเขามาออกรายการเดี๋ยวตือเขามาออกรายการตือเนี่ยเขาก็คุยกันสนุกสนาน แล้วก็คือเขาก็ไม่ได้แบบ เขาไม่ได้แบบว่า เป็นคำถามแบบว่าที่จะต้องแบบ เวลาจะตอบอะไรเขาจะต้องไม่มีแบบว่า1 2 3อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายใช่ป่ะคือเขาคิดอะไรเขาก็ตอบอย่างนั้น ซึ่งมันน่ารักมากเลย เพราะฉะนั้นเตรียมกิฟต์เลยนะคะ
แม่แล้วคือพี่เต๋าทีวีพูอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้แอนน้ำหนักขึ้นเป็น10 โล แม่คิดว่าจะมีผลไหม
คือจริง ๆ แล้วตือบอกเลยว่า <coughs> ถ้าคณะกรรมการเขา ถ้าคณะกรรมการเนี่ยเขาแบบว่าเขาต้องการอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลง เขาต้องเล่นให้เป็น เขาต้องรู้ว่าโลกต้องการอะไรณวันนี้การที่มีนางงามหุ่นดีสวยถือว่าใช้ได้ แต่ทุกอย่างมันคือเหมือนกันหมดมันโลกเก่าแต่ถ้าโลกใหม่เกิดขึ้น คุณต้องกล้าค่ะกรรมการค่ะถ้าคุณไม่กล้า มันก็อยู่กับที่เนาะ เราไม่รู้สิเราบอกแล้วคือก่อนที่แอนจะได้รางวัลเนี่ยตือพูดเสมอว่าแอนเขาคือปรากฏการณ์ใหม่ของความสวยที่เมืองไทยเนี่ยจะเกิดขึ้นและตือก็คิดว่ากรรมการไทยและกองประกวดนี่เก่งมากเลยที่กล้าตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนโลกของการประกวดและให้ มันมีความสวยแบบ ใหม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเมืองนอกเขาเข้าใจและเขารู้ว่าโลกต้องการอะไรและความสวยมันไม่ได้อยู่ในกรอบเดิมแล้วเนี่ยอันนี้ตือคิดว่า เตรียมกิฟต์ค่ะ
ก็คือป้าตือก็คือเคาะแล้วว่ายังไงก็เตรียมกิ๊บรอเลย
ตือไม่ได้บอกว่าตือเคาะแต่ตือบอกว่าน้องคือ ปรากฏการณ์ใหม่ของโลกใบนี้ถ้าเกิดว่าคณะกรรมการเขาเข้าใจและเขามองเห็นอย่างที่คณะกรรมการไทยเห็นหรือว่าคนไทยเห็นหรือว่าตือเห็นตือว่า คือความสวยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้บอกว่าความสวยมันจะต้องแบบโอ้โหเป็นแบบแพทเทิร์นแล้ว ใช่ไหมคะคือความสวยมันเป็นอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรมันคือความสวยสากลเนี่ยมันตอนนี้มันมีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นแอน คือปรากฏการณ์ใหม่ของวงการประกวดนางงามในโลกใบนี้
แล้วแม่คิดว่าเขาจะโดน body shaming อะไร
ตือคิดว่าเขาเป็นคนไม่แคร์อยู่แล้วเรื่องอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้คือหุ่นเขาเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นตือยังไม่เห็นแคร์เลยตือยัง นี่ก็แอนชิวาว่าเหมือนกันนะ แอนชิวาว่าก็ไม่เห็นจะแคร์อะไรเลยเพราะฉะนั้น
เลิศใช่ไหมแม่
ถูกเพราะฉะนั้นเราจะไปกลัวอะไรอ่ะเรื่องความสวยมันเป็นเรื่องของแบบว่า ส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นตอนนี้คือใครรักใครชอบใครก็เชียร์คนนั้นนะคะแต่ว่าอย่างที่ตือบอกค่ะโอ้ เตรียมกิฟต์ โอเคนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ